จัดการปักซ้ำเพราะว่าเขาสิพับไปเรียกต่อโอเคมาเริ่มแกะกันเลยนะแกะตัวประกันกันสีแซ่ไว้วันอาทิตย์หนึ่งลังจากอาทิตย์หนึ่งเกินห้าแล้วเขาค่อยจะมา่คายเป็นล้ำมืบอหรือว่าสะปักซ้ำเออแกะแต่แกะแต่แกะแต่แกะเผื่อว่าเวลาหนี้เขาเฝ้าดิเดี๋ยวเ็ดี๋ยวทำเนาะแกะเลยแกะเลยแกะเลยแันแกะก็ใช้เวลาหลายเดืยร์ด้วยเนี่ยวันนี้เขากาลังเล่นมือเลยไปดินไปเชียวต่อ แกะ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 ออกการแกะนอจิมซุ่งเรือนี้เนาะมันจะให้ฮักมันออกไวตาบะห้ามเพแกะแล้วมันจะให้บางทีจะเป็นเงามันเน่าเน่าแล้วฮักมัออกจะให้ในการปลูกแล้วเนาะจะบ่ออกนอเนาะตาบะห้ามปักซ้ำครัเอาแผ่เไว้นำไว้หักออกแล้วเขามปักซ้ำเสียทงนดำไว้มันจะจะออกหักดีและติดงายใติดทนนานเนาะมันจะมีงานน้อยงานง่ายตา่ะเาเฮ็ดแล้ว ถ้ามีผู้สนใจเนาะตัวน้อยเขาก็ขายห้าพันกีบตัวใหญ่นี่ยกระซ้าพันเนาะตอนเป็นเงาคนเด็กตัวน้อยมันกินมันตี่วาเราตัดขึ้นมาแล้วถ้ามีใครสนใจสามารถสั่งตามได้เด้ถอถามได้เด้อจองได้เนาะแต่ยังมีลายอยู่อยู่ส่วนจะพยายามตัดมาเนาะเพื่อสั่งลายได้ตัวเองอะไรเพราะว่าตั้ง๋ยวนี้ก็ตกเบียดดุดน,นะเนาะแต่เกิดอีกแบบมีกองขาย,ยูาเ่เงินแน่มีต้นไม้แน่มีใครแน่ต่างๆเนาะเลี้ยงสัตว์แน่เลี้ยงนูกแน่เลี้ยงลูกแน่ต่างๆนานาแหละมาปิดสมัคร ทำไปทำไปน้อนอนโอ้มีกระโดดมาแล้วตอนนี้นอนโอเคใส่น้ำเลย